10 ปีผ่านไปยังสวยเหมือนเดิมโฉมหน้าล่าสุดแก๊งบลูเบอรี่อาร์สยาม สำหรับกลุ่มศิลปินที่โด่งดังมากจากอาร์สยามโดยมีสมาชิกทั้งหมด 3 คนได้แก่โบ โบชมพูออมเพลินศิลป์หนูเล็ก เบญจวรรณ โดยในปี พ.ศ. 2553 ทั้ง 3 คนได้รวมตัวกันในนามบลูเบอรี่และเปิดตัวในเพลงชิมิโดยมีแนวดนตรีลูกทุ่งกึ่งป๊อปมีความทันสมัยมากขึ้นทำได้รับความนิยมด้วยกระแสเพลง ชิมิ ทำให้วงบลูเบอรี่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอย่างง่ายดายต่อมาได้ปล่อยซิงเกิลที่ 2 ออกมาคือเพลงมีเวลาโทรมาด้วยเหรอซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนเพลงชิมิและมียอดดาวน์โหลดมากเป็นอันดับหนึ่งหลายสัปดาห์ติดต่อกัน อีกไม่นานก็ปล่อยซิงเกิลที่ 3 ออกมาคือเพลงเจ้าที่แรงจนได้ออกอัลบั้มแรกแถมยังได้รับกระแสตอบรับอย่างสูงเพลงดังเกือบทั้งอัลบั้ม ส่งผลให้บลูเบอรี่กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปชั้นนำในขณะนั้นโดยทั้งสามสาวบลูเบอรี่ได้เดินเข้าสู่การเพลงลูกทุ่งจากการประกวดดาวรุ่งลูกทุ่ง Thailand โดยทั้งสามคนได้ออกเพลงเดี่ยวของแต่ละคนและเมื่อปี 2550 สามสาวก็ได้กลายเป็นศิลปินฝึกหัดของค่ายอาร์สยามและจับมารวมกันในชื่อบลูเบอรี่แถมยังปรับแนวการร้องแบบลูกทุ่งโมเดิร์นร่วมสมัย และในปี 2556 โบหนึ่งในสมาชิกของวงได้ประกาศออกจากวงเนื่องจากตั้งครรภ์ทำให้วงเหลือสมาชิกเพียง2คนและทำหน้าที่สมาชิกวงแบบ2คนและในปี 2557 บลูเบอรี่ได้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบคู่หูดูโอหลังโบได้ออกจากวง จนในปี 2558 ถึงปี 2560 ออมและหนูเล็กด้าเข้าร่วมในโปรเจกต์สโมสรสโมสและออมได้ออกเพลงเดี่ยวส่วนโบก็กลับมาออกเพลงอีกครั้งโดยเป็นศิลปินเดี่ยวในนามว่าโบชมพูส่วนวงบลูเบอรี่ก็ยังคงพักวงไม่ได้มีการออกเพลงอีกครั้ง จนกระทั่งปี พ.ศ. 2563 ออมและหนูเล็กได้ไปออกรายการกิ๊กดูในช่วงเงาเสียงแล้วได้ประกาศว่าบลูเบอรี่จะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบ 3 คนครบวงจนกระทั่งปี 2565 ตำนานกำลังจะกลับมาสามสาวบลูเบอรี่อาร์สยามเจ้าของเพลงชิมิรวมตัวเข้าห้องอัดเตรียมคัมแบ็กในเร็วๆนี้ แม้ว่าจะผ่านมาเป็น10 ปีแล้วแต่ต้องบอกเลยว่าสามสาวบลูเบอร์มาไกลมากเลยทีเดียวแม้ว่าแต่ละคนนั้นจะอายุเข้าเลข3ใกล้เลข4แล้วแต่สวยไม่ส่างยังแข็งแรงเต้นในอย่างพริ้วไพรที่สำคัญยังจำท่าเต้นสมัยตอนเป็นนักร้องช่วงแรก ฮ่าฮ่า หรือแม้แต่คลิปทักทายใน TikTok ก็มียอดวิวทะลุหลายล้านจนแฟนเพลงต่างคอมเมนต์ด้วยความคิดถึงอย่างสาวโบชมพูคุณแม่ลูกหนึ่งปัจจุบันอายุ 37 แล้วแต่ยังสวยไม่ส่างเลยจริงๆต่อมาสาวออมเพลินศิลป์ปัจจุบันอายุ 36 ก็ยังสวยมาไกลเลยทีเดียวและคนสุดท้ายหนูเล็กเบญจวรรณน้องเล็กสุดประจำวงปัจจุบันอายุ 33 ปีแทบจะไม่ต่างจากอะไรเมื่อ 10 ปีก่อนคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถ้าจะพูดถึงกลุ่มศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปลูกทุ่งแนวใหม่ยุคแรกต้องมีชื่อกลุ่มศิลปินบลูเบอรี่อาร์สยามนั่นเอง